สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Natasha Tarot in Berlin นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆนะคะของชาววันศุกร์ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ การทำนายก็จะมีทั้งคนโสด คนที่เป็นคู่เป็นครอบครัว กรณีพิเศษสำหรับมือที่สามนะคะ ก็สามารถดูได้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นอย่าได้คิดมาก แล้วก็การทำนายอาจจะสลับกันได้นะคะ สถานการณ์ภาพไพ่ที่เปิดได้อาจจะสลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรัก ก็ขอให้ดูเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ถ้าชื่นชอบถูกใจนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตามจะได้เป็นกำลังใจต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ไอ ดี Inbox Facebook ส่วนตัวมาสอบถามรายละเอียดมาพูดมาคุย มาเป็นกำลังใจหรือว่ามาทักทายได้นะคะ ยินดีเสมอ อันนี้เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าความรักของคุณชาววันศุกร์นะคะ ในเดือนเมษายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เราก็เริ่มจากคนโสดนะคะ คนโสด ว่าได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ ได้ เก้าดาบนะคะ สี่ดาบ เจ็ดไม้เท้า The Star The Emperor ไพ่พระ Chariot อัศวินถือถ้วย แปดเหรียญ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายของคุณได้สี่ไม้เท้านะคะ อันนี้เราก็มาดูกันซิสำหรับคนโสดนะคะ ว่าช่วงนี้ความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้าง สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ เริ่มจากคนโสดที่ยังไม่เจอใครก่อนนะคะพ่อม่ายแม่ม่ายในช่วงนี้เหมือนมีเรื่องเครียดคิดมากนะคะ เหมือนมีเรื่องที่คุณจะต้องตัดสินใจหรือไม่ก็มีอะไรที่ทำให้คุณกังวลนะคะ กินไม่ได้นอนไม่หลับ หรือบางคนอาจจะเพิ่งอกหักผิดหวังเกี่ยวกับความรักมานะคะ แต่ยังไงอย่าเพิ่งคิดมากไปนะ ถึงแม้ว่าในวันนี้คุณอาจจะผิดหวังเสียใจเกี่ยวกับความรัก แต่ในวันข้างหน้า คุณอาจจะมีความรักดีๆเข้ามาก็ได้ เพราะว่ามีในหลายๆคนนะคะ เหมือนกับว่าจะได้พบรักทางไกลหรือไม่ก็คนธาตุน้ำนะคะ เข้ามาในชีวิต น้ำก็มีกรกฎพิจิกแล้วก็ ชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน คนที่มีสถานะค่อนข้างมั่นคงนะคะ มีความเป็นอยู่ที่ดี เช่นทหารหมอตำรวจข้าราชการก็ได้นะคะ คนในเครื่องแบบ ยังไงขอให้คุณเปิดใจนะ ถึงแม้ว่าวันนี้คุณอาจจะมีความผิดหวังไม่อยากเปิดใจ เพราะว่าในหลายๆคนอาจจะมีความผิดหวัง ยังไม่เปิดใจ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องคิดมากเสมอไปนะคะ ยังมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอยู่เสมอนะคะ ส่วนคนที่คุยๆกันอยู่ในช่วงนี้มีปัญหา ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ เพราะว่าทำให้คุณเครียดคิดมาก เหมือนกับว่าในช่วงนี้มีเรื่องเครียดกังวลใจเข้ามา เราก็มาดูซิสาเหตุอุปสรรคปัญหาที่ทำให้คุณทุกข์เป็นเพราะอะไร เหมือนกับว่าคนรักคุณห่างหายเงียบไปนะคะสี่ดาบ อยู่ดีๆก็เงียบห่างหายไปไม่ติดต่อนะคะ ก็เลยทำให้คุณค่อนข้างเครียดนะคะเกี่ยวกับความรัก เพราะว่ามีอะไรก็ไม่พูดไม่คุยนะคะไม่บอกไม่กล่าว อยู่ๆก็หายไปนะคะคุณก็เลยกังวลใจนี่คืออุปสรรคปัญหาของคุณ ทัศนคติความคิดของคุณที่คิดเอาไว้อะ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรคุณก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อเขานะคะ คุณพยายามติดต่อเขาไปแล้วก็ขอโทษนะคะถ้าคุณทำผิดอะไร เพราะว่าในภาพไพ่อะเหมือนคุณใช้ความพยายาม ในบางครั้งคุณพยายามเพียงฝ่ายเดียวจนเหนื่อยเลยนะคะแต่เขาไม่เคยพยายามทำอะไรเพื่อคุณเลยนะคะ มีแต่คุณทำหรือว่าพยายามเพื่อเขาเพียงฝ่ายเดียวเท่านั้นนะคะ ก็ค่อนข้างเหนื่อยพอสมควรนะแต่ก็อย่าเพิ่งท้อถอยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ผ่านมา คุณและคนรัก ต่างคนต่างก็มีความหวังซึ่งกันและกันนะคะต่างคนก็ต่างมีความหวัง ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็พยายามปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหรือปรับความ balance ซึ่งกันและกันนะคะสำหรับสิ่งที่ผ่านมา แล้วก็สิ่งที่คุณต้องการน่ะต้องการให้เขา มีความมั่นคงกับคุณนะคะบางคนอาจจะมีคนรักอยู่ทางไกลต่างถิ่นต่างแดนหรือไม่ก็เป็นผู้ใหญ่กว่าก็ได้ ก็อาจจะมีความแตกต่างทางด้านเชื้อชาติศาสนาหรือไม่ก็ภาษาความคิด ก็เลยทำให้ทัศนคติไม่ตรงกันนะคะ คุณก็เลยต้องการให้เขาเข้าใจคุณ เหมือนกับคุณเข้าใจเขานะคะ ต้องการคนที่อยู่เคียงข้างแล้วก็มีความเป็นผู้นำแต่อนาคตคุณต้องปล่อยวางนะคะแล้วก็ต้องทำใจเพราะว่าได้ไพ่พระนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอให้คุณยอมรับแล้วก็ทำใจให้ได้ แล้วก็ขอให้พยายามทำบุญทำกุศลให้เยอะๆนะคะเพื่อจะได้หนุนนำความรักของคุณให้กลับมาดีเหมือนเดิมนะคะ ถ้าคนที่คุยคุยกันอยู่ก็ขอให้พาคนรักเข้าวัดปฏิบัติธรรมนะคะ ทำบุญทำกุศลให้มากๆนะคะ จะได้ มีศีลธรรมหรือว่ามีศีลเสมอกันนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณกลัวกลัวว่าถ้าอยู่ห่างไกลกันหรือว่ามีคนรักอยู่ห่างไกลอาจจะทำให้จิตใจเขาไขว้เขวได้คุณก็กลัวว่าเขาจะเอาใจออกห่างจากคุณนะคะ เพราะว่า สิ่งที่คุณกลัวคือระยะทางระยะห่างระยะเวลานะคะที่ไม่ตรงกันก็อาจจะทำให้ความรักนั้นสวนทางกันก็ได้นะคะ แต่ยังไงก็อย่าคิดมากนะเพราะว่าวัตถุประสงค์จุดมุ่งหมายของคุณน่ะคุณก็พยายามเติมเต็มเอาใจใส่คนรักของคุณทุกอย่างนะคะ และคุณก็พยายามอยู่เคียงข้างเขาตลอดเวลา สิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้หวังว่า คุณทุ่มเททั้งกายและก็ใจให้กับเขาทำทุกอย่างเพื่อเขาก็หวังว่าเขาจะทำเพื่อคุณบ้างนะคะ ทุกอย่างจะกลับมาดีเป็นเหมือนเดิมนี่คือสิ่งที่คุณคาดหวัง และสิ่งที่คุณได้รับแน่นอนนะคะ มีความสุขมีความสมหวังนะคะบางคนอาจจะมีเกณฑ์การแต่งงานมั่นหมายเฉลิมฉลองมีงานเลี้ยงกันเกิดขึ้นก็ได้นะคะเป็นอะไรที่แฮปปี้ในไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ยังไงก็อย่าคิดมากนะคะ ส่วนคนที่เป็นคนโสดที่ยังไม่เจอใครอ่ะยังไงก็ได้เจอแน่นอนนะคะ และคนที่เป็นคนคุยคุยกันอยู่อ่ะก็อย่างที่บอกนะ หมั่นทำบุญสร้างกุศลเพื่อจะได้หนุนนำความรักให้ดีๆนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วก็มีความสุขมีความแฮปปี้ พร้อมกันทั่วหน้าเลยนะคะ ก็ถือว่ามีความสุขนะคะเหมือนกับว่าต้นร้ายปลายดีนะคะ ยังไงแม่หมอก็ดีใจด้วยนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้สำหรับคนโสดนะคะคนที่มีปัญหากันก่อนหน้านั้นยังไงก็กลับมา return ปรับความเข้าใจกันอย่างแน่นอนนะคะไม่ต้องกลัวอะไรนะคะ ส่วนคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวล่ะ จะเป็นอย่างไรบ้างเราก็มาดูซิไพ่ของคุณ ได้สิบไม้เท้านะคะ พระราชินีถือถ้วย หกเหรียญ สามดาบ ห้าถ้วย Tower เด็กถือไม้เท้า พระราชาถือถ้วย กงล้อแล้วก็ The Fool นะคะอันนี้มาดูซิความรักของ คนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวเหมือนจะว่าเหมือนกับว่าจะมีเรื่องที่คุณจะต้องตัดสินใจเลือกนะคะแต่จะเป็นเรื่องอะไรเรามาดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะเหมือนกับว่ามีปัญหาที่ค่อนข้างยืดเยื้อคลากระสังนะคะหรือมีปัญหาอะไรที่คุณยังสะสางไม่เสร็จสิ้น เพราะว่าค่อนข้างเหนื่อยพอสมควรนะคะกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะระหว่างคุณแล้วก็คู่นะคะ ที่ยังไม่สามารถสะสางให้เสร็จสิ้นได้ ยังมีปัญหาไปเรื่อยๆนะคะ อุปสรรคปัญหาก็เหมือนกับคุณและคู่อ่ะ ไม่ค่อยดูแลกันเท่าไหร่แล้วก็ไม่ค่อยเอาใจใส่นะคะมีความหมางเมินห่างเหินซึ่งกันและกันหรือไม่ก็มีความเย็นชาต่อกันนะคะ ไม่ค่อยสนอกสนใจกันเท่าไหร่ อีกอย่างเหมือนกับว่า ไม่คุณก็คู่นี่แหละ เห็นคนอื่นดีกว่าคนในครอบครัวนะคะ หรือไม่บางคนอยู่ด้วยกันก็อาจจะดูนิ่งๆเย็นชาต่อกันนะคะ ขาดการเอาใจใส่เติมเต็ม ก็เลยทำให้เป็นปัญหา แล้วก็มีความเย็นชาต่อกันนะคะ ทัศนคติความคิดของคุณที่คิดเอาไว้อะ ก็เป็นเพราะว่า อาจจะมีคนหลายคนเข้ามาเกี่ยวข้องในความรักความสัมพันธ์ของคุณก็ได้ เหมือนกับว่าคุณและคู่อ่ะมีความวุ่นวายเพราะคนอื่นนะคะ หรือไม่ก็มักจะมีความเดือดร้อนเพราะคนอื่นอยู่เสมอนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณคิด ก็เลยกลายเป็นปัญหานะคะ ส่วนอดีตที่ผ่านมา เหมือนกับว่ามีปัญหาเรื่องสามเศร้านะคะ มีปัญหาเรื่องทุกข์ใจทั้งสองฝ่ายไม่คุณก็คู่นี่แหละ มีปัญหาที่ทำให้ค่อนข้างเจ็บปวดนะคะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ อาจจะเป็นเกี่ยวกับบุคคลที่สามก็ได้ ทำให้ทำให้มีจิตใจที่ย่ำแย่กับสิ่งที่ผ่านมา แล้วก็สิ่งที่คุณต้องการต้องการลืมอดีตให้ได้นะคะ แต่คล้ายๆว่าตรงกันข้ามนะ คุณไม่สามารถลืมอดีตได้นะ คุณยังจมปักอยู่กับอดีตที่ผิดหวัง ทั้งๆณปัจจุบันคุณอาจจะมีความรักที่ดีก็ได้ แต่เหมือนกับว่าคุณไม่ค่อยใส่ใจนะคะ หรือไม่ก็อาจจะยังมองไม่เห็น เพราะว่าเหมือนกับว่าคุณเจ็บปวดอยู่กับสิ่งที่ผ่านมา ทั้งๆปัจจุบันอาจจะมีความรักที่ดีเกิดขึ้น แต่คุณยังมองไม่เห็นนะคะ ยังอยู่กับความเจ็บปวดอยู่ ส่วนอนาคตให้ระวังไว้ด้วย ให้ระวังไว้ด้วยนะคะ เพราะว่า อาจจะมีปัญหาการแตกหัก แยกทางหรือไม่ก็ทางใครทางมัน หรือไม่ก็มีรอยร้าวภายในคู่ในครอบครัวนะคะ ต้องดูให้ดีๆนะ แล้วก็พยายามรักษาน้ำใจซึ่งกันและกันเอาไว้ด้วยนะคะ อาจจะเกิดปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งละหองละแหง แล้วก็เป็นปัญหาค่อนข้างหนักในอนาคตนะคะ อาจจะเกิดการแตกหักได้ ก็ต้องให้ระมัดระวังเอาไว้ก็เป็นการดี เพราะว่าสิ่งที่คุณกลัวคือปัญหาเล็กๆน้อยๆก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ ในบางครั้งเรื่องไม่เป็นเรื่องก็กลายเป็นเรื่องนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณกลัวนะคะ ปัญหาจุกจิกกวนใจมากมาย แล้วก็เหมือนกับว่าอดีตที่เคยผิดหวัง ก็เลยทำให้คุณ มีความเจ็บปวดในปัจจุบันนะคะ หรือไม่ก็ปัญหาที่ คาราคาซังยังไม่สามารถสะสางให้เสร็จสิ้น ยังยืดเยื้อ วัตถุประสงค์จุดหมายของคุณน่ะ เหมือนกับว่าคุณต้องการให้คู่เติมเต็มเอาใจใส่คุณบ้างนะคะ ไม่ใช่มีความรักทิ้งๆขว้างๆหรือทำให้คุณเงียบเหงาโดดเดี่ยวนะคะ เพราะคุณก็พยายามเอาใจใส่เติมเต็มเขาทุกอย่างนะ แต่เหมือนกับว่าเขาอาจจะไม่ใส่ใจคุณเท่าไหร่ ก็เลยกลายเป็นห่างเหินกันนะคะ หรือบางคนอาจจะ ห่างไกลกัน หรือมีปัญหากันก่อนหน้านั้น คุณก็คาดหวังว่าเขาจะกลับมา return เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าได้ไพ่กงล้อ คุณหวังว่าเขาจะกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณ หรือว่ากลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่สิ่งที่คุณได้รับ อาจจะมีการตัดสินใจที่ต้องเลือกนะคะ เพราะว่ามีสี่ทางเลือกที่คุณจะต้องตัดสินใจนะคะ หนึ่ง เลือกที่จะรักตัวเองนะคะ สอง เลือกคนที่เขารักคุณดีกว่า สาม เลือกที่จะก้าวไปข้างหน้า หรือว่า move on แล้วก็สี่ เลือกที่จะรอคนรักเก่านะคะ ก็อยู่ที่คุณตัดสินใจ เพราะว่าลักษณะภาพไพ่เหมือนคุณยังลังเลนะ ยังเลือกไม่ได้ ยังตัดสินใจไม่ถูก ห่วงหน้าพะวงหลังอยู่นะคะ คุณอาจจะยังรอรักครั้งเก่าหรือว่าคนเก่าอยู่ก็ได้ อยากให้เขากลับมานะคะ แต่ยังมีปัญหาที่คุณต้องสะสางนะคะ ที่ยังคาราคาซัง และคุณอาจจะต้องมีการตัดสินใจเลือกทางเดินของคุณนะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้ เพราะว่าลักษณะภาพไพ่ค่อนข้างยืดเยื้อนะคะ กับปัญหาที่เกิดขึ้น ก็จบลงเพียงแค่นี้แล้วนะคะสำหรับคนที่เป็นคู่นะ ถ้าใครมีปัญหาอะไรก็ขอให้พูดคุยกันนะคะ ถ้ามีลูกมีเต้าก็ขอให้นึกถึงลูกถึงเต้านะคะ อันนี้เราก็ไปดูซิคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรัก มือที่สามนะคะ ว่าความรักนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณ Tower นะคะ เด็กถือดาบ The Sun สี่ดาบ สามไม้เท้า สี่ถ้วย Temperance หกไม้เท้า หกเหรียญ แล้วก็เก้าไม้เท้านะคะสำหรับมือที่สามนะ คนที่มีปัญหานะคะ ความรักของคุณสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เหมือนกับว่ามีเรื่องบาดหมางนะ ต้องระวังเอาไว้ด้วยนะคะ ได้ Tower แต่ไพ่ใบนี้ยังไม่ถึงกับแตกหักนะคะ แต่เพียงแค่ว่ามีเรื่องระหองระแหงบาดหมางคางแคงใจนะคะ หรือไม่ก็มีเรื่องอะไรขัดใจกันระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ อุปสรรคปัญหาของคุณเกี่ยวกับความหึงหวงหวาดระแวงไม่ไว้ใจ หรือคุณอาจจะรับรู้บางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับคนรักของคุณก็ได้ว่าเขาอาจจะมีใครคนอื่นที่ปิดบังเอาไว้หรือว่า มีเรื่องอะไรเคลือบแคลงสงสัยอยู่ในขณะนี้นะคะ หรือไม่คุณกำลังแอบสอดส่องแอบจับผิด คุณอาจสอดส่องจับผิดคนรักอยู่ก็ได้ในช่วงนี้มีเรื่องหึงหวงกันนะคะ อาจจะทำให้เป็นปัญหาที่เกิดความแตกหักก็ได้นะคะต้องระวังเอาไว้มากๆนะเพราะว่าภาพไพ่ออกมาเตือนแล้วนะคะ ยังไงถ้ารักกันก็ไว้ใจกันนะคะ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะมีคนอื่นหรือว่ามีคู่มีครอบครัวอยู่แล้ว ก็ควรที่จะ ปล่อยวางนะคะ ทัศนคติความคิดของคุณที่คิดเอาไว้อะคุณคิดว่าความรักของคุณจะสดใส มีความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองนะคะ สิ่งที่ผ่านมาเหมือนกับว่าคนรักของคุณน่ะเงียบห่างหายไปนะคะ ไม่ติดต่อมา ก็เลยทำให้คุณว้าวุ่นวุ่นวายใจนะแล้วก็มีความสับสนเกี่ยวกับความรักนะคะไม่รู้จะเอายังไงดี ก็มีแต่การรอคอยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณต้องการน่ะ คุณต้องการรอคอยเขาต่อไปนะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าใจคุณยังรักเขานะคะ ยังไงก็ยังมีความหวังว่าเขาจะกลับมา และมีการรอคอยต่อไป ส่วนด้านอนาคต มีแต่ความเบื่อหน่ายนะคะ ไม่คุณก็คนรักนี่แหละอาจจะไม่ได้อย่างใจหรืออาจจะมีปัญหาอะไรที่ ไม่ชอบพอใจกันนะคะ แล้วก็มีความเบื่อหน่าย ในบางครั้งคุณอาจจะทำอะไรไม่ถูกใจเขาก็ได้นะคะ หรือไม่เขาก็อาจจะเบื่อหน่ายคุณก็ได้เพราะว่าอนาคตได้ภาพไพ่เกี่ยวกับ ไม่ถูกใจนะคะเหมือนกับว่ามีอะไรที่ไม่ค่อยถูกใจอ่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะทำดีแค่ไหนก็ยังไม่ถูกใจเขานะคะ และสิ่งที่คุณกลัวกลัวว่าเขาจะเปลี่ยนไปนะคะ และอย่างหนึ่งบอกได้เลยว่าคนรักของคุณ เขาไปไปมามานะ เขาจับปลาสองมือ และอีกอย่างเขาก็ยังเลือกไม่ได้นะคะยังตัดสินใจไม่ถูก เหมือนกับว่าเขาเก็บเอาไว้ทั้งสองคนนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณกลัวนะ ถึงแม้ว่าคุณจะถามเขาว่าจะเอายังไงให้ตัดสินใจนะคะแต่เขาก็ยังตัดสินใจไม่ได้แล้วก็ไม่มีคำตอบที่ดีให้กับคุณนะคะ วัตถุประสงค์จุดมุ่งหมายแผนการที่คุณวางไว้อะคุณวางแผนเอาไว้ว่าความรักจะสมหวังนะคะจะมีความสุข สิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้หวังว่าจะได้รับความเป็นธรรมได้รับความยุติธรรมจากคนรักนะคะ แต่สิ่งที่คุณได้รับบอกได้เลยว่า ค่อนข้างหนักอกหนักใจนะคะความรักของคุณไม่ได้อะไรนะยังย่ำอยู่กับที่ เหมือนกับว่าทรงๆตัวนะคะ มีแต่ความทุกข์มากกว่าเพราะว่าได้ก้าวไม่เท้า ไม่มีความก้าวหน้าไม่มีความคืบหน้าเกี่ยวกับความรักนะคะเหมือนกับว่าย่ำอยู่กับที่นะ แล้วก็มีแต่ความเบื่อหน่ายในการรอคอยนะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สิ่งที่ควรระวังก็คือความระหองระแหงความหวาดระแวงความหึงหวง ก็อาจจะกลายเป็นปัญหาทำให้แตกหักได้ ก็ขอให้ระมัดระวังเอาไว้นะคะ ก็ขอให้คุณรอคอยต่อไปถ้าคุณยังรักเขาอยู่นะคะ ยังไงไพ่ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้ ไม่ว่าไพ่จะออกมาอย่างไร ก็อยู่ที่การตัดสินใจระหว่างคุณและก็คนรักมากกว่านะคะ ถ้าชื่นชอบอย่างไรก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามจะได้เป็นกำลังใจต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ